การปลูกกาแฟเราต้องมีเทคนิคนิดนึง
ครับ
<coughs> คือหนึ่งพื้นที่เราต้องดูคือหนึ่งว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางไหน
ดูพระอาทิตย์
ครับดูพระอาทิตย์
พระอาทิตย์มันเกี่ยวอะไรกับกาแฟ
ลับที่ต้องรู้ เกษตรทันสมัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลับที่ต้องรู้วันนี้ผมอยู่กับพี่ฉิมนะครับเจ้าของไร่จุมพลครับเราจะมาดูเคล็ดลับในการปลูกกาแฟให้ได้ผลผลิตออกทั้งปีครับพี่จุมพลพี่ฉิมเนาะ
ครับผม
ไอการปลูกกาแฟเนี่ยมันมีเทคนิคมันมีความลับอะไร
คืออย่างนี้
ครับ
เรื่องการปลูกกาแฟเราต้องมีเทคนิคนิดนึง
ครับ
<coughs> คือหนึ่งพื้นที่เราต้องดูคือหนึ่งว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางไหน
ดูพระอาทิตย์
ครับดูพระอาทิตย์
พระอาทิตย์มันเกี่ยวอะไรกับกาแฟ
เพราะว่า กาแฟเนี่ยมันเป็นพืชที่จะต้องมีแสงอุลตร้าอยู่ประมาณ
ครับ
60%
อ๋อมันต้องได้รับต้องการรับแสงจากพระอาทิตย์
ที่เขาต้องการ ครับ ไม่ต้องการมาก
ไม่ต้องการมาก
ครับเคล็ดลับก็คือนิดเดียวพอเราดูแสงพระอาทิตย์เสร็จปุ๊บ
สมมติว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้
ครับถ้าเราปลูกกาแฟอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านหลังเราก็ต้องปลูกกล้วยไว้
อ๋อ
ปลูกกล้วยเพื่อให้เขาเป็นร่มเงา ร่มเงา
ต้นกล้วยหรืออะไรก็ได้ที่มัน
หรืออะไรก็ได้ ครับ
มีเป็นพืชที่มีร่มเงาแต่ที่พี่ฉิมเลือกกล้วยเพราะอะไร
ครับยัง เพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชที่โตเร็ว
โตเร็ว
แล้วก็ให้ผลผลิตเร็ว
อ๋อ
ก่อนที่เราจะได้ผลผลิตของ
แล้วก็ช่วยปรับสภาพดินด้วยชุ่มชื้นตลอดเวลา
กาแฟ ครับ มันจะเลี้ยงกล้วยจะมาเลี้ยงน้ำกาแฟอีกทีนึง
อ๋อ
ในระยะช่วงแล้ง
นี่ง่ายนิดเดียว
คือเคล็ดลับนิดเดียว
แต่ผลผลิตออกทั้งปี
ครับผลผลิตออกทั้ง
อ๋อกล้วยก็เป็นส่วนหนึ่งในการดึงน้ำมาดูแล
ดึงน้ำมาช่วยดูแล
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับนี่คือเคล็ดลับที่
เคล็ดลับ
น่ารู้มากเรื่องเล็กๆนะครับมีรายละเอียดที่น่าสนใจจะปลูกกาแฟให้ได้ผลผลิตต้องดูพระอาทิตย์ครับ ท่านผู้ชมครับรายการคนนำทางออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมง 10 นาทีทางททบ 5 HD ครับ